เอ้ยโย hello guys what's up dude สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมขุดแร่อีกแล้ว ต้องบอกว่าโคตรกินเวลาชีวิต โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับความลับของกำไลฟินิกซ์นะครับ หรือปีกฟินิกซ์ที่ผมกำลังใส่อยู่ เรามาดู stat ของเขากันนิดนึง นี่ครับ ตอนแรกเนี่ยมันเป็นสร้อยนะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยมันปรับให้กลายเป็นกำไลครับ มันก็อาจจะต้องปวดหัวนิดนึงในการหาเซตประดับเนาะ ก็สำหรับ stat นะครับ จะบวก luck เนี่ยกับค่า cap luck นะครับน้อยสุด 100 สูงสุดเนี่ย300 ส่วนลดค่า cap นะครับก็คือลดสูงสุดเนี่ย80 แล้วก็ลดน้อยสุดนะครับลด 40 อ่ะก็ประมาณนี้ ถ้าถามว่าประดับ Phoenix Wing เนี่ยเหมาะกับใครครับ เหมาะกับผู้เล่นสาย speed ครับทุกคน คือสาย speed เนี่ยชอบ cap น้อยๆ แถมได้ค่าโชคเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะ อ่ะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆครับสำหรับสาย speed ทีนี้ความลับของมันนะครับคืออะไร ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ลับหรอกครับ แต่หลายๆคนเนี่ยลืมโฟกัสจุดนี้ ก็คือหลายๆคนเนี่ยอยากทำให้ประดับของเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันดีที่สุดนะครับ อันนี้ไม่ผิดต้องบอกไว้ก่อน แต่ผมมองว่าความลับของกำไลฟีนิกซ์เนี่ยก็คือเรานะครับไม่จำเป็นต้องทำเปอร์เซ็นต์ให้มันดีเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าอย่างสาย speed เนี่ยชอบ cap น้อยอยู่แล้ว คือเราเนี่ยจะโฟกัสค่า luck เป็นหลัก เราเนี่ยก็ไม่ต้องสนเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน ผมจะยกตัวอย่างนะครับทำไมเราแบบไม่ต้องไปโฟกัสเปอร์เซ็นต์มันเนาะ อย่างเช่นแหวนวงนี้เลยครับ ผมเนี่ย สมมติอันนี้สมมตินะ สมมติเนี่ยผมอะขุด 3 ทีเต็ม แต่ dig strength ของผมมันขาดนิดเดียวครับ ผมก็ต้องไปทำ dig strength เพิ่ม เพื่อให้มันขุดแค่ 2 ทีเนาะมันก็จะประหยัดเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ทีนี้ผมก็ไปรีมาได้ละได้ 70% มาเนาะ แต่ทั้งตัวเนี่ยมัน 80 หมดเลยอะทำไงอะอยากได้ 80 เหมือนวงอื่นอะอาจจะไปรีเพิ่ม แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ dig strength ของผมเนี่ยมันตันแล้วนะ ต่อให้มัน 70% ก็จริงครับทุกคน เท่ากับว่าเป้าหมายของเราเนี่ยบรรลุแล้ว ทุกคนเห็น 2 วงนี้ไหม 84 83 dig strength เท่าไหร่ครับ 18 dig strength 16 ทั้งที่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันต่างกัน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่ dig strength อันนี้มันตันแล้ว ซึ่งมันบรรลุเป้าหมายของเราแล้วครับ อ่ะผมก็เลย อยากบอกว่าไอ้ประดับ Phoenix Wing เนี่ยทุกคนไม่ต้องสนใจเปอร์เซ็นต์นะ ย้ำนะครับว่าไม่ต้องสนใจ ผมเชื่อเลยร้อยทั้งร้อยอ่ะคนที่ craft กำไลฟีนิกซ์มาเล่นนะครับ ต้องการค่า luck ที่มันสูงๆใช่ไหม อ่ะทีเนี้ยทุกคนอ่ะเวลาไปรีอ่ะอย่าลืมดู stat ครับ เอา stat ให้มันใกล้เคียงกับ 300 ให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็ไอ้ค่า cap ข้างล่างเนี่ยช่างมันครับ ต่อให้เปอร์เซ็นต์ของแหวนเรามันจะเท่าไหร่เนี่ยก็ช่างมันเนาะ เราโฟกัสแค่ค่า luck อย่างเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยต่อให้ค่า cap มันลดเยอะๆก็อย่างที่บอกครับสาย speed เนี่ยชอบอยู่แล้วเท่ากับว่าเราเนี่ยได้ประโยชน์2ต่อเลยค่า cap น้อยเราขุดเร็วนะครับแล้วก็ค่า luck เยอะเราก็มีโอกาสที่จะได้แร่ที่ดีขึ้น ทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาแถมยังได้ค่าโชคเพิ่มอีกด้วยนะทุกคน มันทำให้เราเล่นจำนวนรอบได้แบบถี่มากๆอ่ะ คือแบบโคตรดีอันนี้ อันเนี้ยก็เป็นจุดหลักๆเลยนะครับที่ผมมองว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมนึกถึงไปนะผมเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับตอนผม craft มาตอนแรกเนี่ยผมได้ประมาณ20กว่าเปอร์เซ็นต์มั้งผมก็รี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 ไปเรื่อยๆจนผมนึกได้ว่าเฮ้ยเออว่ะลืมดู stat นะครับ <laughs> ลืมดู stat เลย แต่สำหรับใครนะครับที่ cap มันน้อยเกินไปเนี่ยเราสามารถแก้ได้ด้วย สร้อยเส้นนี้ครับเราอาจจะได้ luck ลดลงแต่ว่ามันแก้กันได้ มันจะทำให้เราเนี่ย ดวงดีด้วยแล้วก็ได้ของเยอะด้วยครับแถมขุดไม่นานนะ อ่ะทุกคนดูผม อันนี้ผมไม่มีแท่นครับ cap ผม300กว่า ซึ่งผมโอเคเลยเพราะว่าผมขุดแค่2ทีเพราะปกติผมเล่นสร้อยเส้นนี้นะครับผมเนี่ยขุด3ทีนะถึงจะเต็มเนี่ยผมได้ลดค่า cap อะ มันก็ทำให้ผมเนี่ยประหยัดเวลาอีก อ่ะแล้วก็ไปร่อนครับ ปึ๊บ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 เห็นไหมของก็ได้เยอะ แล้วถ้าสมมตินะครับผมเนี่ยไปอยู่กับแท่น strength นะผมจะขุดแค่ทีเดียวเองนะทุกคนเนี่ย300อะ cap 300กว่าผมขุดทีเดียวอะ ขุดทีเดียวไม่เท่าไหร่ คือแบบได้ของเยอะด้วย เป็นไงโคตรดีครับ ก็สรุปเลยนะทุกคนนั่นแหละเราอย่าไปโฟกัสแต่เปอร์เซ็นต์ครับให้เราเนี่ยดูค่า luck เป็นหลัก cap โดนลบเท่าไหร่ช่างมันเอา luck ให้มันใกล้เคียงกับ300ให้ได้มากที่สุดแต่ผมทำไมไม่รีต่อเพราะว่า ผมรู้สึกตังผมมันยังน้อยอยู่อะ ถ้าผมไปรีนะ ผมว่า โอ้โหกลัวคือประดับแดงมันรีแพงทุกคนใครที่ทำประดับแดงจะรู้ดีครับ นี่ทุกคนแท่น strength ไหนๆก็มีคนปักละ อันนี้ผมขุดกู๊ดนะมันก็เลยไม่เต็ม เนี่ยครับทุกคน แล้วก็ถ้าขุด perfect เห็นไหมทีเดียวเต็มเลย ปกติเนี่ยทีเดียวไม่เต็มนะครับเพราะว่า ค่า cap ผมเยอะเกิน เนี่ยของก็ได้เยอะ อ่ะผมจะลองถอด Phoenix ออกนะ กด perfect เต็มไหม อุ้ยเกือบเต็มนะอ่ะเห็นไหมครับ เนี่ย พอเราโดนค่า cap ลงอ่ะ ก็เต็มเลยเป็นไงกลายเป็นข้อดี แต่ถ้าไม่ได้อยู่กับแท่นเนี่ยผมก็อาจจะถอดสร้อยเส้นนี้ออกเนาะแล้วก็ ไปใส่สร้อยอะไรก็ได้นะครับแทน เนี่ยผมก็ ขุดทีเดียว เพราะ strength ผมมันเยอะแล้วไง แล้วก็โดนลดค่า cap ไปอีกอะ มันก็เลย ต่อให้ไม่มีแท่นเนี่ย ก็ยังขุดทีเดียวอยู่เนาะ เนี่ยต่อให้กู๊ดด้วยนะ ก็ยังทีเดียว <laughs> เนี่ยแหละ ผมก็เลยอยากจะบอกว่าเป็นประดับวงเดียวเลยที่ไม่จำเป็นต้องทำเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้เป็นแบบจุดหลักๆเลย แต่วงอื่นเนี่ยผมเชียร์นะให้ทำเปอร์เซ็นต์เยอะๆ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ก็อธิบายไปหมดแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนคิดว่ามีประโยชน์ หรือถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย